กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Ocheer Yung และคลิปนี้เป็นคลิป Q&A ครับ คือก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า ผมกลับมาแล้ว ผมไม่ได้ทำคลิปมันนานมากอย่างที่ทุกคนรู้ คือในช่อง Ocheer Yung เนี่ย ไม่ได้ถ่ายคลิปแบบว่ายน้ำมาเลย นานแบบเป็นปีหรือปีครึ่ง ที่ลงไปก็คืองานอดิเรกก็คือร้องเพลง แล้วก็ทำ MV เอามันเฉยๆเอาตลกตลกเอาฮาคอนเทนต์ <laughs> รอบนี้กลับมาจริงจังละ กลับมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับว่ายน้ำจริงๆจังๆละ ซึ่งที่ผมหายไปประมาณปีกว่าๆเนี่ย เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีสุดท้ายของมัธยมปลายของผมก็คือม.6 ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่ว่าม.6 ก็ต้องสอบเข้ามหาลัยใช่ไหม ผมก็เลยยุ่งมาก บวกกับโควิดอีกปีที่แล้วโควิดหนักมากที่ออสเตรเลีย ทำให้สระว่ายน้ำทั่วประเทศปิดหมด ผมก็เลยไม่ได้ว่ายน้ำ6เดือน ซึ่งผลกระทบจากที่ไม่ได้ว่ายน้ำ6เดือนเนี่ยก็คือน้ำหนักขึ้น ซึ่งผมเนี่ยน้ำหนักขึ้นเยอะมากประมาณ 15 กิโล เยอะปะล่ะ <laughs> เยอะ พอน้ำหนักขึ้นแล้วเนี่ย แล้วผมไม่ได้ซ้อมว่ายน้ำอีกเนี่ย ผมก็เลยไม่มีความมั่นใจในตัวเองที่จะไปสอนคน สอนว่ายน้ำคนหรือสอนเทคนิคคน เพราะว่าผมไม่ได้ลงมือทำกับตัวเอง คือถ้าผมลองทำอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วผมทำแล้วมันเห็นผลดีเนี่ย ผมก็จะบอกกับทุกคน แต่ผมไม่ได้ลงมือทำมัวแต่ก้มหน้าก้มตาเรียน แล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเนี่ย ผมก็เลยไม่มั่นใจที่จะพูดออกไปว่ามันจริงหรือไม่จริง ก็เลยไม่ได้ทำคลิป อันนั้นคือส่วนหนึ่งของเหตุผล แต่ตอนนี้ผมว่างแล้ว ไม่ได้ว่างหรอก ก็คือเรียนมหาลัย แล้วก็ได้เป็นครูสอนว่ายน้ำเต็มตัวแล้ว เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาผมได้ไปอบรมเป็นครูสอนว่ายน้ำ ไม่ใช่โค้ชนะ เป็นครูสอนว่ายน้ำ ส่วนมหาลัยเนี่ยผมก็ได้เรียนสิ่งที่ผมอยากเรียน แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงที่มีความสุขมากๆกับชีวิต แล้วก็เพิ่งได้กลับมาซ้อมว่ายน้ำแบบจริงๆจังๆก็ 3 เดือนที่แล้วเอง หลังจากที่ห่างหายไปนาน ไม่ได้ซ้อมอะไรเลยก็โอเค กลับมาลูปเดิมแล้ว กลับมาเข้าที่ มันก็ทำให้ผมตัดสินใจมาถ่ายคลิปนี้ เพราะว่าผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์แล้วก็อยากตอบคำถามที่ทุกคนถามมา เพิ่งรู้ว่าคนถามมาเยอะมาก แต่ก็ผมก็ได้เลือกคำถามมาตอบให้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปกับคำถามแรกเลย มาเริ่มกันกับคำถามแรกครับคำถามแรกถามว่าพี่ยังว่ายน้ำอยู่ไหมครับ คำตอบก็คือครับ ซ้อม 8 มื้อต่ออาทิตย์เหมือนเดิม เข้าจิมอาทิตย์ละ 2 ครั้ง 3 ครั้งบ้างบางอาทิตย์ เพราะว่ามีแมตช์แข่งที่จะถึงนี้เดือนมกราปีหน้า ซึ่งผมพยายามฟิตให้ทันแมตช์นั้นก็หวังว่ามันจะผ่านไปด้วยดี ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> คำถามที่ 2 ครับ ซ้อมว่ายน้ำทุกวันดูแลฟันจากน้ำในสระยังไงบ้างครับ ผมไม่ดูแลฟันเลยครับ แต่คำถามอย่างนี้นี่สปอนเซอร์น่าจะต้องเข้าแล้วนะครับ แต่โชคร้ายสปอนเซอร์ไม่มี ผมก็เลยไม่ได้ดูแลฟันเลยครับ ผมแปรงฟันเหมือนเดิมเช้าเย็นแล้วก็บ้วนปากด้วยน้ำเปล่านิดหน่อย คือจริงๆผมเป็นนักกีฬาที่แย่มากคือไม่ได้ดูแลฟันเลย ดูแลส่วนอื่นหมดอาบน้ำตลอดสระผมอะไรตลอดแต่แค่ฟันเหลือง ซึ่ง ถ้ามีสปอนเซอร์นะครับที่ฟังอยู่ลูกค้า ฟังอยู่นะครับ โปรดนะครับ โปรดเข้ามาทีนะครับ ขอบคุณครับ ไปกับคำถามต่อไปเลย <laughs> คำถามที่ 3 ครับ พี่ทำเซตออกกำลังกายว่ายน้ำให้หน่อยได้ไหมครับ คือเอาจริงๆเนี่ยผมมีเซตออกกำลังกายของผมเองอยู่แล้ว ซึ่งมันใช้เวลาประมาณ 15 นาที จะเป็นการ dry land ก่อนลงน้ำเพื่อเตรียมตัวให้ร่างกายพร้อมเนี่ย ผมก็จะทำเซตนี้เป็นเวลา 15 นาที ซึ่งมันจะแบ่งเป็น 3 อย่าง ผมจะบอกคร่าวๆ มันจะแบ่งเป็น 3 อย่างก็คือเซตแรกก็คือการออกกำลังกายช่วงคอ ไม่ใช่ช่วงคอตรงนี้นะ ช่วงคอพวกกึ่งกลางลำตัว ให้มันแข็งแรง ซึ่งอันนั้นจะใช้เวลาประมาณ 5 นาที อันที่ 2 ก็คือ shoulder mobility ก็คือการออกกำลังกายหัวไหล่ ก็คือการยืดหยุ่นหัวไหล่อะไรอารมณ์ประมาณแบบว่ายืดแบบคล้ายๆ dynamic ก็คือพวกเหวี่ยงแขน ไม่ใช่การยืดแบบอยู่นิ่งๆแบบ static แต่เป็นแบบว่าเหวี่ยงแขน dynamic อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็คือ shoulder mobility เซตที่ 2 ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเหมือนกัน ส่วนอันที่ 3 ก็คือ hip mobility ก็คือ hip flexor ก็คือช่วงก้น สะโพก hamstring แล้วก็quadricep ซึ่งมันเป็นการยืดแบบมีท่าทาง ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้สำหรับ วิธีdry land หรือการที่ผมใช้ แต่ย้อนกลับไปอันแรกก็คือไอ้ core workout ก็คือการออกกำลังกายช่วงส่วนหน้าท้องเนี่ย ช่วงส่วนกึ่งกลางลำตัวเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยผมไป copy มาจากนักกีฬาว่ายน้ำคนคนหนึ่ง หลายคนอาจจะรู้จักเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของอเมริกา ชื่อว่าไคเลตเดเซลใน YouTube ของเขาเนี่ย มันจะมี เขาเรียกว่า quarantine ก็คือ เป็นเซตการออกกำลังกายหน้าท้อง ส่วนกึ่งกลางลำตัว แค่ 5 นาทีใช้เวลาแค่ 5 นาที ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วทุกคนก็ไปดูเอา ไป copy เขาเอา ผมแนะนำว่าให้ทำทุกวันถ้าคุณทำนะ ลองทำสัก 8 อาทิตย์แล้วคุณจะเห็นผลครับ และนั่นคือเซตการออกกำลังกายของผมที่ผมทำก่อนลงว่ายน้ำทุกวัน ไปกับคำถามต่อไปเลยครับ คำถามต่อไป สอบถามครับ อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ชนะได้ครับ สงสัยว่าการซ้อมหนักและมีเทคนิคดีจะสู้พวกที่ได้เปรียบทางกายภาพไหมครับ อีกอย่างนักกีฬาระดับโลกต้องเล่นเวทไหมครับ ก็คือว่า ตอบคำถามไหนก่อนดี ถ้าผมเข้าใจคำถามนี้ไม่ผิดนะ ก็คือว่าเอาจริงๆแล้ว กายภาพสำคัญครับ กายภาพความสูงหรือตัวลีนหรือตัวหนาเนี่ยมันสำคัญมากกับนักกีฬาว่ายน้ำแต่ก็ไม่ได้หมายความว่านักกีฬาที่สูงกว่าผอมกว่า จะว่ายเร็วกว่านักกีฬาที่เตี้ยกว่า ท้วมกว่า มันก็มีส่วนแต่มันก็ไม่ทั้งหมด เพราะว่า ถ้าคุณลองยกตัวอย่างโจเซฟสกูลิงหรือไดยะเซโตะที่เป็นนักกีฬาของเอเชียเนี่ยซึ่ง หุ่นของคนเอเชียเนี่ยคือตัวเล็กแล้วก็ ตัวหนาๆตัวเล็กๆสั้นๆ โจเซฟสกูลิงยังสูงประมาณ180มั้ง180กว่าๆแต่ไดยะเซโตะสูงประมาณ172เองถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไม่ได้ research ถ้าผมพูดผิดขออภัยด้วย2คนนี้เนี่ยโจเซฟสกูลิงได้เหรียญทอง Olympics แล้วไดยะเซโตะถือ World Record ไว้อันหนึ่ง IM 400ซึ่ง2คนนี้คือแบบเก่งโคตรๆเก่งระดับพระเจ้าตัวเล็กแต่ไปสู้กับฝรั่งได้ซึ่งอันนี้มันก็เป็นหลักฐานได้ว่ากายภาพเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยหลักที่จะส่งผลให้คนชนะจะชนะคนได้เนี่ยคุณต้องว่ายให้ถูกว่ายให้ดีว่ายให้มีประสิทธิภาพการจะว่ายให้ชนะเนี่ยมันอยู่ที่เทคนิคอยู่ที่การซ้อมปัจจัยหลายๆอย่างอย่างเช่นจิตวิทยาทุกอย่างมันส่งผลให้หมดซึ่งประสบการณ์จะเป็นปัจจัยหลักที่จะสอนเราว่าคุณต้องเพิ่มตรงนี้นะต้องลดตรงนู้นต้องเพิ่มตรงนั้นเพื่อที่จะให้ชนะคนที่อยู่ข้างหน้าเราอะไรอย่างนี้ผมก็หวังว่าผมตอบตรงคำถามนะ อ๋อมันมีคำถามหนึ่งครับก็คือนักกีฬาระดับโลกต้องเล่นเวทหรือเปล่าเอาจริงๆถ้าคือผมไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนั้นแต่ตัวผมเองผมก็เล่นเวทซึ่งคนที่ผมรู้ว่าเล่นเวทก็คือ ไมเคิล เฟลป์สเล่นเวท เคเลบ เดรเซลเล่นเวท ไรอันเมอร์ฟี่เล่นเวทคือนักกีฬาระดับ top ๆเขาก็เล่นเวทกันทั้งนั้นแต่มันอยู่ที่ว่าโปรแกรมที่เราเล่นเนี่ยมันถูกสำหรับนักกีฬาว่ายน้ำหรือเปล่าไม่ใช่ว่าไปเล่นโปรแกรมที่ เพิ่ม ขนาดกล้ามเนื้อไปเป็นบอดี้บิลเดอร์ไปเป็นนักกล้ามมันก็ไม่ถูกจริงปะมันต้องเป็น sport specific ก็คือซ้อม ให้ส่งผลดีกับนักกีฬาที่เราเล่นเอาจริงๆผมก็ไม่มีความรู้เรื่องนั้น สักวันหนึ่งหวังว่าผมอาจจะเชิญ personal trainer มาคุยกันในช่อง Ocheer Yung หรือ อาจจะในไลฟ์หรืออะไรอย่างงี้ในอนาคตอยากให้ทุกคน ได้มีความรู้ซึ่งตัวผมเองผมก็อยากรู้เหมือนกันหวังว่าอนาคตอาจจะได้ทำไลฟ์กับผู้รู้กับคนที่มีความรู้หรือนักกีฬาที่มีประสบการณ์มากๆและก็แลกเปลี่ยนความรู้กัน ซึ่ง โอเค อันนี้มันนอกเรื่องมานานแล้วแต่ก็ ไปกับคำถามต่อไปเลยครับ คำถามต่อไปครับ พี่สอนวิธีสั่งชุดว่ายน้ำอารีนาในเว็บให้หน่อยค่ะ ง่ายๆนะครับก็คือพิมพ์คำว่า Arena Thailand ใน Google ก็ได้แล้วก็คลิกลิงก์แรก แล้วมันจะพาไปที่ Line Shop ของ Arena ซึ่งก็อยากซื้ออะไรก็ไปซื้อในนั้นของไทยนะ Arena Thailand ก็ลองไปดูเอง แต่ผมจะพูดได้แค่นี้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้จ่าย <laughs> จริงผมไม่ได้หวังตังค์อะไรหรอกผมก็ พูดไปนิดนึงแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้จ่าย <laughs> โอเคครับคำถามต่อไป ผมว่ายแล้วมันเบี้ยวทำไงดีครับ ก็คือว่าเอาจริงๆปัญหาการว่ายน้ำและว่ายไม่ตรงเนี่ยก็คือจะมี2ท่าก็คือท่าฟรีสไตล์กับท่า กรรเชียง ผีเสื้อกับกบเนี่ยเราจะมองเห็นข้างหน้าอยู่แล้ว ซึ่ง ถ้าคุณว่ายไม่ตรงในผีเสื้อกับกบเนี่ยแสดงว่าคุณหลับตาว่าย ซึ่งมันเป็นปัญหาหนักใหญ่มาก คุณต้องลืมตาว่ายนะครับ จะว่ายยังไงไม่ให้เบี้ยวหรอครับ ก็คือ เอาจริงๆถ้าว่ายฟรีสไตล์นะ อย่างแรกเลยก็คือ พยายามอย่าบิดตัวเยอะมาก แล้วก็ถ้าเราไม่ได้หายใจเนี่ยครับ ก็มองให้มองพื้นตลอด ในเวลาว่ายน้ำเนี่ยมันจะมีเส้นเป็นเส้นตรงๆใช่ไหม แล้วก็ว่ายตามเส้นนั้น แล้วก็ ก้มหน้าก้มตาเวลาพลิกหายใจก็แค่พลิกออกมาหายใจอย่างเดียว อย่าลืมว่าเราพลิกหน้าขึ้นมาเพื่อหายใจ แล้วก็พลิกลงไป ไม่ได้มองไปข้างๆ ไม่ได้มองไปบนฟ้า ไม่ได้พลิกตัว เรามองไปข้างๆ แล้วรีบหายใจกลับมาที่เดิม แค่นั้นเอง แล้วก็เราก็จะไม่ว่ายบิดเบี้ยว อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของแขน ก็คือแขนพยายามชี้ไปข้างหน้า ชี้ไปข้างหน้า ไม่ใช่ชี้เป็นตัว X ก็คือว่ายไป ว่ายเป็นตัว X มันก็จะเบี้ยว อย่างนี้ก็จะว่ายเบี้ยว พยายาม ตรงๆ ตรงๆ เห็นปะ ตรงๆ อย่างนั้น แล้วมันก็ เราก็จะว่ายตรงเอง แต่สำคัญที่สุดก็คือ อย่าบิดตัวมองคนข้างล่าง ส่วนกรรเชียง หลายสระก็จะมีหลังคาจริงไหม ซึ่งหลังคามันก็จะมีโครงสร้างที่มันเป็นเส้น เราก็ว่ายตามเส้นนั้นสิครับ เราก็จะว่ายตรง แล้วก็รอถึงธง แล้วก็นับธงเอาว่าอีกกี่แขนถึงแต่ขอบสระ และถ้าสระมันกลางแจ้งไม่มีหลังคาทำยังไง ก็ คราวนี้มันก็ต้องอยู่ที่การฝึกแหละ แต่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกก็คือเรื่องของแขน อย่าลงแขนให้มันเป็นตัว X ให้มันแขนมันตรงตลอดเวลา ซึ่ง ถ้าเราแขนตรงเนี่ย แล้วเราลงน้ำถูกที่เนี่ย แนบหูตลอดเวลาเนี่ย เราก็จะว่ายตรงเอง ขาก็ต้องเตะตลอดเวลา อย่าบิดตัวเยอะ กรรเชียงมันต้องบิดตัวอยู่แล้ว แต่อย่าบิดเกินจนที่แบบว่าตัวมันจะเบี้ยว ทำให้ขาเราเบี้ยวไปด้วย พอขาเบี้ยว เตะขามันก็จะเตะอย่างเงี้ย แทนที่จะเตะตรงๆอย่างนี้ ขามันจะไปฟุ่ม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  มันก็จะไปแบบเละ แล้วก็จะเบี้ยว อีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมทำก็คือเวลาว่ายกลางแจ้งเนี่ย เวลาเราว่ายน้ำจริงๆอ่ะ สายตาหางตาเราเนี่ยจะเห็นลู่ เราก็กะเอาว่า เอ้ย นี่ประมาณนี้ แล้วถ้าเราไม่เห็นสายแสดงว่าเราไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว แล้วก็เบี่ยงตัวกลับมา แล้วก็อยู่ตรงกลาง พยายามปรับเอา ซึ่งของพวกนี้มันต้องฝึกนะครับ ไม่ใช่ว่า ทำได้เลย มันต้องลองเอง ต้องชนเอง ต้องกระแทกขอบสระ เล็บฉีก อะไรอย่างเงี้ย ต้องเจอด้วยตัวเองก่อน แล้วเราจะเรียนรู้ หวังว่าคุณจะได้คำตอบแล้วนะ คำถามต่อไป ผมผู้ติดตามใหม่ครับ เพิ่งว่ายน้ำเพราะผมเตี้ย พี่แนะนำการว่ายที่ถูกวิธีให้หน่อยครับ ผมจะเอาไปว่าย ผมสัญญาว่าผมจะตั้งใจว่ายน้ำเพื่อเพิ่มความสูงครับ เอาจริงกีฬาว่ายน้ำเป็นกีฬาที่ดีมากสำหรับการเพิ่มความสูงนะครับ คือเอาจริงๆคนส่งข้อความแบบนี้มาเยอะมาก ว่าพี่สอนว่ายน้ำท่านี้หน่อย สอนกรรเชียงหน่อย สอนผีเสื้อหน่อย สอนกบหน่อย ทำไมผมว่ายเป็นอย่างนี้ ทำไมฉันว่ายเป็นอย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่าคนดูในช่องเนี้ยเขาเป็นส่วนมากเป็นคนที่ เพิ่งหัดว่ายน้ำหรือว่ายน้ำเป็นแล้วก็อยากให้ว่ายแบบดีขึ้นว่ายให้เร็วขึ้นแต่ไม่ได้เป็นนักกีฬาเป็นคนที่แบบว่าดูก็มีนักกีฬาส่วนหนึ่งแต่เป็นคนที่ดู ว่ายน้ำมันก็อยากว่ายน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ลืมจุดนั้นไปก็ต้อง ขออภัยด้วยหลังจากนี้ผมก็คิดว่าผมอ่ะจะทำวิดีโอที่ จะเหมาะกับคนกลุ่มนี้ มากกว่านักกีฬาอาจจะมีคือนักกีฬาก็จะได้ประโยชน์ด้วยแต่คนกลุ่มนี้จะได้ประโยชน์มากๆเพราะว่า ผมจะสอนตั้งแต่การหัดว่ายน้ำเลยคือจากที่คุณไม่มีประสบการณ์การว่ายน้ำหรือไม่มีความรู้ว่ายน้ำหรือไม่ได้ว่ายไม่เคยว่ายน้ำเลยในชีวิตศูนย์ ผมจะเริ่มสอนตั้งแต่ตรงนั้นเลย ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ผมจะเริ่มสอนตั้งแต่จุดนั้นเลยซึ่งก็อยากให้คนกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะเพราะว่า ผมทำแน่ 100% ผมทำแน่เพราะว่าผมเป็นครูเต็มตัวแล้วผมเป็นครูสอนว่ายน้ำเต็มตัวแล้วผมก็มีงานเป็นครูสอนว่ายน้ำที่ออสเตรเลียซึ่ง ผมก็อยากเอาประสบการณ์ที่ผมมีกลับไปสอนที่ไทยสอนผ่าน YouTube บ้าได้แล้วก็อาจจะสอนต่อหน้าด้วยถ้ามีเวลาหรือมีคนมาเรียน หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนในช่อง Ocheer Yung ผมจะทำให้ดีที่สุดเพราะว่าผมอยากให้ ทุกคนว่ายน้ำเป็นแล้วก็อยากให้ทุกคนว่ายน้ำได้ดี บางคนมีความฝันผมก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้คุณได้บรรลุความฝันของคุณที่คุณตั้งไว้ก็กดติดตามด้วยการ Subscribe ข้างล่าง กดไปด้วยกดจริงๆนะโอเคไปกันต่อ คำถามต่อไปครับ พี่ว่ายยังไงให้เร็วครับผมเองเนี่ยผมใช้มีอยู่4วิธีครับ4วิธีหลักๆเลยมีอยู่4 step แรกคือหาจุดบกพร่องของตัวเองหาจุดผิดพลาดจุดบกพร่อง step ที่2หาวิธีแก้ หาวิธีแก้จุดบกพร่องนั้นๆ step ที่3นำไปใช้ หาเอาวิธีแก้มาใช้ step ที่4ประเมินผลว่า ไอสิ่งที่เรานำไปใช้เนี่ยมันดีขึ้นหรือมันแย่ลงผมลองแล้วผมคิดว่า4 step เนี้ย ดีมากแล้วก็จะช่วยคุณว่ายเร็วขึ้น พอคุณได้วิธีแก้แล้วเนี่ยคุณก็เอาวิธีแก้นั้นมาใช้คุณก็ประเมินว่าไอ้วิธีแก้ที่คุณใช้ไปเนี่ยมันได้ผลหรือเปล่ามันแก้จุดบกพร่องที่คุณมีหรือเปล่าถ้ามันแก้ได้เนี่ยแสดงว่าคุณก็ต้องดีขึ้นคุณก็ต้องว่ายเร็วขึ้นหรือว่ายสวยขึ้นเทคนิคดีขึ้นดีขึ้นจริงไหมแต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นถ้ามันยังเหมือนเดิมหรือมันแย่ลงเนี่ย คุณก็ต้องกลับไปวิธีเดิมวิธีแรกใหม่มีอะไรมีข้อบกพร่องเพิ่มไหมที่คุณต้องรู้หรือมันมีเพิ่มอะไรใหม่ไหมพอคุณแก้ไปแล้วอ้าวแล้วมันมีเพิ่มมาอีก คุณก็ต้องรู้ step ที่2เหมือนเดิม <laughs> ก็คือหาวิธีแก้ step ที่3นำไปใช้แล้วก็ประเมินผลคุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ทุกอย่างมันดีขึ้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 นทำให้คุณว่ายง่ายขึ้นเร็วขึ้น สบายขึ้น แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นไปเองมันก็ วนลูปอยู่อย่างนั้น มนุษย์อย่างเราไม่ว่าจะใครก็ตามเนี่ยมันไม่มีใคร perfect ซึ่งทุกคนมีข้อบกพร่องหมด จะเป็นนักกีฬา Olympics ไมเคิล เฟลป์สก็มีข้อบกพร่องของตัวเองที่เขาต้องรู้และเขาก็หาวิธีแก้เขาก็นำไปใช้และเขาก็ประเมินผล ผมเชื่อว่าวิธีนี้จะทำให้คุณว่ายน้ำเร็วขึ้น แล้วก็ว่ายได้ดีด้วย คุณจะเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพ มากๆเลย เพราะว่าคุณจะมีประสบการณ์เยอะมาก เพราะว่าคุณเจอความผิดพลาดมาเยอะ และคุณก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น ผมคิดว่าคุณจะเป็นนักกีฬาที่ดีมาก ถ้าคุณทำวิธีนี้ ก็หวังว่าวิธีนี้จะช่วยได้นะ4วิธี เอาไปใช้ด้วย คำถามต่อไป คำถามสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ถ้าเริ่มท้อทำยังไงดีครับ ผมเลือกคำถามนี้เป็นคำถามสุดท้ายเพราะว่า มันจะได้จบสวย เพราะฉะนั้น music มา ผมเข้าใจว่าการท้อมันคืออะไร เพราะผมก็เคยท้อเหมือนกัน บางครั้งคุณตั้งเป้าหมายไว้สูงมาก อยากติด Olympics ได้เหรียญทอง Olympics อยากติดทีมชาติ มันเป็นเป้าหมายที่สูงมาก พอคุณมองจากตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย คุณก็รู้สึกว่าโอ้โหระยะทางการเดินทางมันไกลจังเลย ทำให้คุณรู้สึกท้อ ไม่มีแรงผลักดันที่จะทำ หรือบางครั้งคุณพยายามทำเต็มที่แล้ว แต่คุณก็ไม่เดินหน้าไปข้างหน้าเลย เพราะว่าคุณกดดันตัวเองมากจนเกินไป ซึ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะส่งผลให้คุณท้อ มันไม่มีวิธีแก้หรอกของการท้อ แต่มันมีวิธีเปลี่ยนวิธีคิด เคยได้ยินไหมว่า if the plan doesn't work don't change the goal change the plan ถ้าแผนการนั้นมันไม่ work เนี่ย เราอย่าเปลี่ยนเป้าหมายของเรา เราแค่เปลี่ยนวิธีคิด วิธีทำ และสักวันหนึ่งคุณก็จะไปถึงเป้าหมาย สิ่งที่ผมจะพูดก็คือ คุณเริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ ก้าวเล็กๆ ก้าวสั้นๆ ไม่ต้องก้าวยาว ไม่ต้องก้าวกระโดด คุณแค่เริ่มจากก้าวเล็กๆ ตราบใดที่คุณยังเดินไปข้างหน้าอยู่ ผมฟันธงเลยว่าตราบใดที่คุณยังก้าวไปข้างหน้าอยู่เนี่ย คุณจะถึงจุดหมายของคุณ ในวันใดสักวันหนึ่ง 100% ซึ่งวิธีการที่คุณจะเดินก้าวเล็กๆก้าวนั้นเนี่ย วิธีมันไม่ยากเลยครับ และวิธีที่ผมใช้เนี่ยกับตัวเองเนี่ยก็คือ ทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวาน เมื่อวานคุณทำเต็มที่แล้วทำดีแล้ว วันนี้คุณทำให้ดีมากกว่าเมื่อวาน คุณทำให้ดีกว่าเมื่อวาน มากกว่าเดิมแค่ 1% 0.1% 0.01% จะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ตราบใดที่คุณทำดีกว่าเมื่อวาน ผมดีใจด้วยครับ คุณได้ก้าวไปอีกก้าวหนึ่งแล้ว แต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ง่าย แต่ผมเชื่อว่า ทุกคนทำได้ครับ การเดินก้าวสั้นๆเนี่ยจะทำให้เราไม่ท้อด้วย เราจะสนุกไปกับการเดิน เราจะสนุกไปกับ process ที่เราทำ เราจะสนุกกับการเดินทางครับตราบใดที่เราสนุกกับการเดินทางเนี่ย มันจะทำให้เราเดินไปข้างหน้าตลอดเวลา และเราจะไม่ท้อ วันที่เราไม่สนุกกับการเดินทางเนี่ย จะทำให้คุณท้อ และคุณจะเหนื่อยมาก และคุณจะหนัก และคุณก็จะไม่อยากเดินต่อไปอีกแล้ว ซึ่งนั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้คุณ ไม่ประสบความสำเร็จ ก็ ผมก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน